สวัสดีครับ ช่วงนี้ Apple ฟิตสุดๆ หลังจากที่เมื่อวานปล่อย iOS 15.6 Beta 5 มาให้อัปเดตกัน วันนี้ก็ส่ง iOS 16 Beta 3 มาให้อัปเดตกันต่อ แบบไม่ต้องรอกันนานเลยครับสำหรับ iOS 16 Beta 3 ที่ปล่อยออกมาตอนนี้ ยังเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานะครับ เวอร์ชันฟรี Public Beta สำหรับผู้ใช้ทั่วไป แม้ Apple บอกว่าจะปล่อยในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มาให้อัปเดตกันนะครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับสำหรับ iOS 16 ตัวเต็มคาดกันว่า Apple จะปล่อยปลายปีนี้ ช่วงเดือนกันยายนหรือตุลาคม แต่ตอนนี้เวอร์ชันเต็มยังไม่มานะครับ นอกเหนือจาก iOS 16 Beta 3 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16 Beta 3 watchOS 9 Beta 3 tvOS 16 Beta 3 macOS 13 Beta 3 และ HomePod OS 16 Beta 3 มาให้อัปเดตกันด้วยครับสำหรับ iOS 16 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 16 Beta 2 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น iOS 16 Beta 3 จะไม่ใหญ่มากนะครับ โดยบน iPhone 13 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 1.53 GB เล็กกว่าตอน Beta 2 ที่มีขนาด 1.83 GB เล็กน้อย เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ มีคุณสมบัติอะไรใหม่เพิ่มเติมที่โดนใจกันบ้าง ไปอัปเดตแล้วไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 16 Beta 3 คือ 20A5312G ครับ ในการอัปเดตเป็น Beta 3 ใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เปลี่ยนหน้าจอเกี่ยวกับรายการอัปเดตเป็นแบบใหม่อีกแล้วครับ เมื่อดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS 16 Beta 1 และ Beta 2 เทียบกับ Beta 3 จะเห็นความแตกต่างชัดเจน จากเดิมจะมีหัวข้อขนาดใหญ่ พร้อมคำอธิบายด้านล่างและลิงก์ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ ตัดให้สั้นลงกระชับขึ้น แต่ก็คงต้องมารอดูกันว่าใน Beta 4 จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้อีกหรือไม่ จะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆกลับมาในหน้าจอนี้ หรือมีรายละเอียดมีลิงก์อะไรเพิ่มเติมกลับมาไหม เรามารอดูกันครับ ในการอัปเดตครั้งนี้ Apple มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้นสำหรับหมายเลขโมเด็มของเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตาม iPhone แต่ละรุ่น ตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ การอัปเดตถัดมาเมื่อเราเข้าไปที่หน้าจอรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ แต่รายการอัปเดตอัตโนมัติ ใน iOS 16 Beta แรกที่ผ่านมา Apple ได้เพิ่มสวิตช์ติดตั้งไฟล์ระบบและไฟล์ข้อมูล เพื่อให้เราสามารถเลือกติดตั้งการอัปเดตเพิ่มความปลอดภัยให้กับ iPhone และ iPad โดยไม่จำเป็นต้องอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันใหม่หรือ iPadOS เวอร์ชันใหม่ เพื่อจะได้รับการอัปเดตความปลอดภัยอีกต่อไปครับ เพราะจากนี้ไปเราสามารถเลือกอัปเดตเฉพาะความปลอดภัย แต่ใช้ iOS เวอร์ชันเดิมได้ นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ที่ดีและมีประโยชน์มากๆเลยครับ ในการอัปเดตล่าสุดเป็น Beta 3 Apple ได้เปลี่ยนข้อความชื่อคำสั่งใหม่ โดยเปลี่ยนเป็นติดตั้งตอบสนองด้านความปลอดภัยที่ฉับไวและไฟล์ระบบ พร้อมปรับคำอธิบายด้านล่างใหม่ด้วยครับ โดยอธิบายว่าการตอบสนองด้านความปลอดภัยที่ฉับไวและไฟล์ระบบสำหรับ iPhone และอุปกรณ์เสริมที่รองรับ จะถูกติดตั้งโดยอัตโนมัติ คุณอาจต้องเริ่มการทำงาน iPhone ของคุณใหม่ เพื่อให้การติดตั้งสำเร็จ ไฟล์ระบบบางไฟล์อาจถูกติดตั้งต่อโดยอัตโนมัติ แม้ว่าการตอบสนองด้านความปลอดภัยและไฟล์ระบบปิดใช้อยู่ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบความแตกต่างได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในแอปสุขภาพเมื่อแตะหัวข้อเลือกหา แล้วแตะหัวใจ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่าง Apple ได้เพิ่มข้อมูลประวัติภาวะ AFib หรือภาวะหัวใจห้องบนสั่นพริ้วมาให้ดูด้วยครับ ให้เราสามารถตรวจสอบกันด้วย โดยสามารถแตะเปิดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม ดูคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะอาการ การเพิ่มไปยังรายการโปรด การดูข้อมูลประวัติต่างๆ การตั้งค่าเพิ่มเติม ดูข้อมูลประวัติภาวะ AFib ที่มีการตรวจพบและบันทึกไว้ เช่น การบันทึกจาก Apple Watch นี่เป็นการเพิ่มข้อมูลด้านสุขภาพใหม่ที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ เราไปต่อกันที่หน้าจอล็อก ในการอัปเดตเป็น iOS 16 Apple ได้เพิ่มการแสดงวิดเจ็ตในหน้าจอล็อก เพื่อให้เราสามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ใน Beta 3 นี้ Apple ได้เพิ่มการปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราเพิ่มขึ้น โดยใน Beta 1 และ Beta 2 ก่อนหน้านี้ เมื่อเปิดหน้าจอล็อกขึ้นมา บนหน้าจอจะแสดงข้อมูลต่างๆ ของเราขึ้นมาเลยครับ เช่น ข้อมูลการนัดหมาย แต่ในการอัปเดตเป็น Beta 3 ข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้จะถูกเบลอไม่ให้เห็นข้อมูล จนกว่าเราจะปลดล็อกเครื่องด้วย Face ID ก่อน ข้อมูลถึงจะแสดงขึ้นมา เป็นการเพิ่มการปกป้องที่ดีมากๆเลยครับ เพราะไม่ใช่ใครก็สามารถเข้ามาเปิดเครื่องของเราขึ้นมาดูข้อมูลส่วนตัวของเราจากวิดเจ็ตได้ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ เพื่อนๆสามารถดูความแตกต่างได้จากภาพเปรียบเทียบที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในส่วนของวิดเจ็ตแบตเตอรี่ในหน้าจอล็อกนี้ ก่อนหน้านี้จะแสดงเพียงสถานะแบตเตอรี่เท่านั้นครับ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีการแสดงสถานะการชาร์จ แต่ใน Beta 3 นี้มีการอัปเดตใหม่ ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่ สถานะการชาร์จจะแสดงขึ้นมาให้ทราบสำหรับอุปกรณ์ต่างๆของเราแล้วครับ เช่น iPhone Apple Watch เป็นต้น เพื่อนๆ สามารถดูความแตกต่างได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16 Apple ทำให้เราสามารถเลือกฟอนต์สำหรับการแสดงเวลาในหน้าจอล็อกได้ โดยมีให้เลือกถึง 6 แบบ แต่ผู้ใช้จำนวนมากก็ถามถึงฟอนต์บางแบบที่เคยใช้กันมาใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ซึ่งเป็นฟอนต์แบบบาง แต่ตอนนี้มีแต่ตัวหนาใน iOS 16 ข่าวดีก็คือในการอัปเดตเป็น iOS 16 Beta 3 ใหม่ล่าสุด Apple ได้เอาตัวหนังสือแบบบางกลับมาให้ใช้กันแล้วครับ โดยในหน้าจอเลือกขนาดฟอนต์ เราสามารถเลือกขนาดฟอนต์แบบบางได้แล้ว โดยจากเดิมใน iOS 16 Beta 1 และ Beta 2 จะมีตัวเลือกขนาดฟอนต์เพียง 6 แบบ แต่ตอนนี้เพิ่มแบบบางและแบบหนาพิเศษมาให้เลือกใช้กันอีก 2 แบบ รวมเป็น 8 แบบ พร้อมปรับขนาดจุดวงกลมสีด้านล่างให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ขยายช่องว่างระหว่างส่วนประกอบต่างๆ ทำให้ตัวกรอบดูสูงขึ้นด้วยครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบความแตกต่างได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ใครที่คิดถึงฟอนต์แบบบาง ตอนนี้มีให้ใช้กันแล้วนะครับ ในหน้าจอการตั้งค่า Wallpaper สำหรับหน้าจอล็อกนี้ เมื่อเราตั้งค่าปรับแต่งเลือกวิดเจ็ตต่างๆ เสร็จเรียบร้อย แล้วแตะเสร็จสิ้น ในกรอบตัวเลือกการปรับแต่งที่แสดงขึ้นมา Apple มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลใหม่อีกแล้วครับ จากเดิมในหน้าจอ Home จะมีรูปไอคอนและวิดเจ็ตแสดงอยู่ด้วย ตามหน้าจอจริงๆของเรา แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ มีเพียงรูปกรอบสี่เหลี่ยมสีพื้นมาแสดงแทนตำแหน่งวิดเจ็ตและไอคอนเท่านั้นครับ พร้อมกันนั้นคำสั่งด้านล่างก็ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วครับ และเมื่อเราแตะเลือกคำสั่งกำหนดหน้าจอ Home เอง หน้าจอที่แสดงขึ้นมา จากเดิมจะมีไอคอนและวิดเจ็ตตามหน้าจอ Home ของเรา แต่ตอนนี้กลายเป็นกรอบสีพื้นเดียวๆที่ตำแหน่งไอคอนและตำแหน่งวิดเจ็ตแล้วครับ ไม่รู้ว่านี่เป็นบั๊กหรือ Apple ออกแบบใหม่ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบความแตกต่าง ได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ Apple ยังได้อัปเดตการทำงานในส่วนของ Wallpaper อย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ โดยเมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า แตะภาพพื้นหลัง Apple ได้เพิ่มคำอธิบายการทำงานพร้อมภาพเคลื่อนไหวด้านล่างให้ทราบเพิ่มเติมด้วยว่า Change your wallpaper from the lock screen เพื่ออธิบายการทำงานให้เข้าใจได้มากขึ้น แต่ตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ในหน้าจอนี้ข้อความต่างๆ ก็ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วครับ เช่นคำว่า wallpapers ด้านบนก็กลายเป็นภาพพื้นหลัง คำว่า current ก็กลายเป็นปัจจุบัน สำหรับปุ่ม Customize ก่อนหน้า ในการอัปเดตเป็น Beta 3 นี้ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยว่ากำหนดเองแล้วครับ คำสั่ง add new wallpaper ด้านล่างก็ได้รับการแปลเป็นเพิ่มภาพพื้นหลังใหม่แล้ว ในหน้าจอนี้เมื่อเราแตะคำสั่งกำหนดเอง หรือเพิ่มภาพพื้นหลังใหม่สำหรับบั๊กในส่วนปุ่มเสร็จสิ้นด้านบน จากเดิมที่แสดงผลไม่ถูกต้อง ตอนนี้ได้รับการแก้ไขให้แสดงได้อย่างถูกต้องแล้วครับ เพื่อนๆสามารถดูเปรียบเทียบได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตถัดมาเป็นเรื่องสำคัญและมีประโยชน์มากๆเลยครับ เรียกว่ามีประโยชน์สุดๆ โดย Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ในการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ที่ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราอย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มั่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยเมื่อเราแตะเลือกการตั้งค่า แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มโหมดล็อกดาวน์เข้ามา เมื่อแตะเลือกหน้าจอพร้อมคำอธิบายจะแสดงขึ้นมาบอกให้ทราบการทำงาน โดยอธิบายว่า ถ้าคุณเชื่อว่ากำลังตกเป็นเป้าหมายการโจมตีผ่านไซเบอร์ เช่น การขโมยข้อมูล ให้เปิดใช้งานโหมดนี้ แต่ปกติผู้คนทั่วไปจะไม่ใช่เป้าหมายทางการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ เมื่อเปิดการใช้งานโหมดนี้ เครื่องจะไม่ทำงานเหมือนที่เคยเป็น แอป เว็บไซต์ และคุณสมบัติต่างๆ จะถูกจำกัดการทำงานเพื่อความปลอดภัย และประสบการณ์ใช้งานบางอย่างจะหายไป เมื่อแตะคำสั่งเปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ หน้าจอจะแสดงคำอธิบายเพิ่มเติมว่า แอปและคุณสมบัติต่างๆในเครื่องอะไรบ้างที่จะถูกจำกัดการทำงานเอาไว้ เช่น ในแอปข้อความ ข้อความที่มีไฟล์แนบจะถูกบล็อกทั้งหมดเลยครับ สำหรับ FaceTime จะไม่รับสายจากคนที่ไม่เคยโทรมาเป็นต้น เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด จะมีคำสั่งเปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ให้แตะเลือก เมื่อแตะเลือกหน้าจอถามยืนยันจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเปิดใช้และรีสตาร์ทเครื่องเพื่อเข้าสู่โหมดล็อกดาวน์นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ากำลังตกเป็นเป้าหมายการโจมตีทางไซเบอร์ สามารถเปิดใช้งานโหมดล็อกดาวน์นี้ เพื่อเปิดเข้าสู่โหมดการปกป้องที่แข็งแกร่ง ปลอดภัย มั่นใจยิ่งขึ้น ว่าข้อมูลในเครื่องของเราจะได้รับการดูแล ได้รับการคุ้มกันที่ดีขึ้น มากขึ้น อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่าการเปิดโหมดนี้จะทำให้การทำงานหลาย ๆ อย่างถูกบล็อกเอาไว้ ตามที่ Apple อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งปกติถ้าเราไม่ได้ถูกโจมตีหรือเป็นเป้าหมาย ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานโหมดนี้ก็ได้ครับ ในการตั้งค่าเตือนความจำ เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มสวิตช์ Include Due Today เพื่อให้เราเลือกเปิดหรือปิดการแสดงการเตือนความจำ ทั้งที่เลยกำหนดและกำหนดวันนี้ให้เลือกใช้ได้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เราไปดูกันต่อในส่วนของการพิมพ์ด้วยเสียง เมื่อแตะเปิดใช้และปิดใช้ เสียง jingle ที่เคยเป็นเสียงยาว กลายเป็นเสียงสั้นใน Beta 2 ใน Beta 3 ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไม่รู้ว่า Apple จะใช้เสียงแบบใหม่นี้ไปเลยหรือเปล่า คงต้องมารอดูกันต่อไปครับ ในส่วนของบั๊กแอปธนาคาร KMA กรุงศรีและ TTB ยังคงเปิดใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เปิดแล้วแอปเด้ง แต่สำหรับแอป Lazada มีข่าวดี ตอนนี้สามารถแสดงรูปในหน้าจอหลักได้ตามปกติแล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 16 Beta 3 ถ้าพบฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตกันแล้วใช้งานกันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เจอบั๊กอะไรกันบ้างหรือเปล่า หรือบั๊กไหนที่เคยเป็นตอนนี้หายแล้ว คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ